สบายดีจ้าสบายดียามแลงจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
เคยหลายยกพระข้าวให้ป้ากินมานี่
เขายินมีข้าวห้อน
ลาบเทาแกงหน่อไม้
มีข้าวห้อนสองอัน
แบบ
ครับ
ป้าตัวหัวหวยล้วนๆเด้อค่ะ พี่น้องเอ๋ยแซ่บแน่นอนจ้ะท่านผู้ชม
อีหนูเอ้ยหนูเอ้ยมันอยู่ใส่
นี่แหละค่ะ
อันนี้จอบมึงบ่นี่หน้ามึงบ่
ค่ะ
แยกออกลูก เข้าไปลงแหละ
สูมีตัวใดไหนที่มันอันปกติบ่
หมด หมดจอมาหน่อยเด้อ
หึ
หมดจอมาเด้อ
เออไอ้ที่น้ำห่อนี่อ่านหรอกวะ
เท หมดจอมาหน่อยเด้อหมดจอมาเด้อพี่น้องเผาพิษ <laughs> ฮิ
เนี่ยเจาะ
สวัสดีป่าลุง
บ่เป็นหยังดอก ไปล้างน้ำร้อน
ผู้ลุงเหล่พี่น้องเอ้ยจัดไปค่ะเผื่อสาวเอ้ยอยู่เคียงข้างสาวเอ้ย
ได้ยังว่านี่นะ
ได้ไหม
ฮะ
การตั้งกล่องขึ้นมาเพย์ไวแต่ว่า
สิเปลี่ยนบ่ซามาโนนะนี่สิไปเปลี่ยนให้เมื่อเอิญนี่ว่างพอดี
ไปเถอะเปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนแล้วก็ย้ายซามาโน
มาอยู่น้ำขอย
มันอยู่นี่ให้มันแหลกมันทั่ว
เดี๋ยวไปอยู่เบิ่งงัวเฮาสินะ
ฮะ
สิมาอยู่เพราะยังเป็นห่วงงัว
อ้าว
อะเจ้าก็เลือกระหว่างข่อยกับงัวจะสิเลือกไผ
ไอ้แม่ก็ฮุบงัวสิว่า
งัว
อ่าหนังว่าจ่อย
ใช่ล่ะ
กินข้าวนำกันพี่น้อง
หนังว่าจ่อยกับพี่ตายนะ
เข้ามาเด้อ
ว่าจ่อยกับพี่ตายนะว่าจ่อยพี่ตาย
กินดี
ฝีมือแม่น้องแทนเองจ้ะมื้อนี้กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็บ่ต้องกินว่าซั่นเด้
สบายดีพี่น้อง
อ้าวอันนั้นไปใช่เลย
กินลุงแหละ ก็ไปห้ามนำ
เด็กน้อยสองคนนั่นได้ใช่
อืม
ไผจะถามหาไผ
นี่นะ
ไอ้จิ้มแขวใช่บุชิน
เด้อนะ
เอาให้แน่
คุณมาจีบยังหอย
พี่เอาเขามาตั้ง
ตอนนี้เขาย่างสวน
กิน
น้องห่อนะ
หาหยังเนาะ
น้องแค้นน่ะไปใช่เลย
กินกิน
โน้โน้
บ่
ดำย่างอะลงกินข้าว
น้องแค้นกับน้องมันไปใช่เลย
เมื่อแล้ว
กินแล้วพากันออกไปล้างถ้วยแล้วเต็ม
อืมลองดำก็ไอ้แหละลุงแหละ
เอาโทรศัพท์อยู่ว่างมาใส่แบบนี้
อ้าว
เอาเจดำลาออกกับบ่นี่
ว่าแล้ว
อืม
ขอบคุณ
อืม ไม่ได้ง้อ มันไม่อยู่ก็ทำกินได้เหมือนเดิม เจดำกูไม่ได้ง้อหัวมึง
ไปดิพี่น้อง
เจดำมาอยู่พี่น้องจะไม่นอนเฮือนอัน
อืมเอาให้ลายหรือ
ขอบคุณค่ะ
ยังบอกไอ้ด่าง
น้อง
กูว่าจะทำพาสปอร์ตให้มึงไปไทยนี่
นางแต่ทัวนี่
คงไม่ได้ทำแล้วเนาะอีดำขอบคุณ
อย่าเลยสมบัติมันลายอยู่งัวมัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ลุงที่หน่อยมาบ่ฮะเอาเสียงพัดลมโอ้ยหมักเขียบอีแม่ที่เบิ่งสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออก็กินให้แล้วบ่สิอยากกินอะไรแท้เอามีเท่านั้น
นะ
อาหารเมนูหลักของเรา
พี่ทางนี้
ลาบเทาใส่หัวหอยค่ะ
เอามาปะมาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บเลยนะ เกือบเค็มถ้าไม่บ่ค่าเกลือยังเค็มอยู่
เอากล่องมันมาซูมมึงใกล้ๆดีกว่า
ซุ่มแล้ว
เปิดแฟลชโย
เอ้าป้าตุนพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้พี่น้องเห็นขากอยู่เบิ้ง
อืม
ตลาด
ยั่วยั่ว
อื
อืม
มอุ้ยหัวกบ
อื
บ่พี่น้องกบ
ม
อย่าคือว่ากบมุดขึ้นมา
น้อยเด้ แซ่บพี่น้องจ้าอืมอร่อยค่ะ
เอาว่าง่าย
มันคือ
มื้อนี้นะมีหยังก็แม่น
แต่ละคน
ต้มให้เบิดพี่น้องเอ้ยบ่ให้เหลือเพราะว่ามื้ออื่นวันวันผักเนาะ
แอบอยู่ทางนี้
วันพระแล้วก็วันผัก
กินหลายๆผู้สิไปหาผู้สาวน่ะ
มื้อนั้นก็ไปถูซาแล้ววันศีลเพราะว่าศีลก่อนบ่ได้ถูซา
เช้าวันไหนก่อนนี่กันนะ
บอกมีนะ
อย่ามาว่าเมื่อคืน
เจ๊ดำ
มื้ออื่นน่ะว่าสิ
ก่อน
เพิ่นไปอั่นไปเฮือนน้องแคทไปน้องเฮือนลูกสาวเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็สิมีงานผูกแขนน้อย
ไปบ่ได้ไปซะมื้อ บ่ มื้ออื่นสิไปบ่ได้ไปเนาะ
ผูกแขนหลานหลานน้อยเนาะนางเลยไปนอนพู้น
อังเบิ่ง
ไปแล้ว
ว่าแต่มีเงินไหมบ่ เจ้าเคลียร์กับมันใหญ่มือละ
โอ้ยลุงแดงเราบ่ไปดอกเรา
เจ้าเคลียร์ในในความเครียดเจ้าน่ะ
เราสิอยู่เผางัว
จ้ะ
อยู่ห้องให้คอย
แล้วเนี่ย
บ่ได้กินลาบเทาแต่โดนล่ะ
หนึ่งว่าอีนะ
เป็นอะไรเข้มอยู่เลยเทพ
จับหนึ่ง
เกือบ ฮะ
จับหนึ่ง
ยังจางอยู่
จับหนึ่งที่บางหนึ่ง
มันมาหูรสารติดโควิดบ่วะ
มันอร่อยไหม
น้ำมือบ่วะ
ยังหนังเบิด
เปิดน้ำทางหน่อยบ่หรือนั่นคือจำจะจกนะ
อืมหนังทางหน่อยก็เบิด
ปลาแห้งมาใส่นี่
มาจากวังเวียงจ้า
ไอแหงมาจากบางเวีย
อันนี้อันหน่อไม้นะ
อ้าดำจะได้กินปลาแห้งมาแต่เฮือนผัว
โอ้ยหน่อไม้แก่ๆนะนะ
เอาอีเพื่อนนู้นมันเห็นนะ
งานแก่ๆได้นี่
อีจอยนะคะไปเอาเท่ามาแล้วก็บอกเราอยู่กินซ้ำ
ยำจนบ่แหลกคือทำไม
เขียน
อืมไม่มันแซ่บเนาะ
อืม
ไม่ใช่อ่างหัวหอยเฮาอุตส่าห์ทำค่ะมีหัวหอย
นี่เครื่องหนึ่งนี่ค่ะ
โอ้หัวหอย
ปลาสมน่ะแซ่บนะคะเฮาถอดเนาะ
หัวหอยอยู่น้ำมันนิ่งเต็มเลย
แกงหน่อไม้กับยำหยาบ
บ่มีกับทะละมาพี่น้องเอ้ยมากกับบ่ได้กินกับลาบเท่าน้ำบ่กินเท่า
มันจะซื้อว่ายังมันเฮียมันกินเบิดนั่นแหละ
มันอยู่นี่เรากินเบิดเราบ่
อย่ามา
สบายดีพี่น้อง
กินหยัง
อย่ามาเถอะเอ้ยอย่ามาลุงแหละ
กินลาบเท่าแล้วกินฮอดอีแม่เนาะ
ลุงแหละ
กินฮอดต้องที่ว่าเราเราเห็นเฮาหมักเท่าอะนะ
เอาเบิดต้องทำ
ของหมักนี่แม่ลาบเทา
อ่ะนั่นแหละ
สิซื้ออันสร้างมีใหม่ซะก่อนเอาซื้อติบปบแลก็ได้
เบอร์หนึ่ง FC ป่ะตรงไหนอันดับหนึ่ง
ความดำ
หึ
อันดับหนึ่งความดำ
ความยังแหละ
ความแรง
ก็แม่
แล้ละไปแลอยู่เพื่อนว่าสิมานี่ มาเพราะว่าให้ตามอยู่เบิดมื้อ
อืม
จะไปทางใด
เอา
มึงจะคือบ่กินขี้มันเหรอ
ช่วงเราก็ไปน้อยเดียวเมื่อดำ
เดียวบ่
คือกับหมอดำนี่แต่ว่าสิมานอนอยู่พี่บ่แล้วกลางคืนบ่บ่เห็น
อืม
แต่บ่ใจ
โอ้ย
พวกเคยเคี่ยวเหรอ
ปัญญาได้น่ะ
นะไปหาผู้สาวเมื่อคืนนี้ผัวนี่ก็ไปผู้นี่ก็ไป
มันเป็นหยังมาคนในเฮือนนี่ช่วย
เสียหายเบิด
พาผัวบ่ได้จักคน
โอ้ย
มันเสียหายนะกูด่าขึ้นนะกู
บ่ได้เสียงานอย่างนี้มันมีขอความเสียงมันส่งมา
อืม
จะมงจะมงมันก็ขึ้นอยู่ในขอความกู
เอาเขา
หลักฐานบ่
หลักฐาน
แล้วจกเอาเองบ่
เอาบ่ได้ตื่นมาบ่เห็นหน้าค่ะ
อุ้ยหนังผิดทางเลยเปิดก็ไปทำอะไรเอง
โอ้ยเรากินดีเศร้าเลยอะ
มานุ
ว่าเราเท่าแซ่บอยู่บ่นี่วะ
เอาวันนี้นี่มาบอกกีดกันนะบ่สิ
อืมบ่กินเอาเอาคืออะไรเอากินแต่ปลาแห้งปลาแห้ง
แต่กินผู้บ่กินลาบเท่านี่ออกไปอยู่ข้างนอกผู้อยู่ข้างล่างประเทศผู้
พระเจ้านากีเขาได้แล้ว
ตัว
แม่มันนี่
ยังนั่งในวง
ทำไมไปเป่าน้ำให้ลุงคุณนะ
เขาจกสองเบื้อง
ถ้ามึงว่างนะ
ต่อหน้าอีกนะ
น้ำต้มลุงคุณเด้อ
แล้วมาอยู่ข้างหลังแม่ติ
บ่เปิดพัดลมใส่มันมันเย็นไว้
มึงใส่น้ำแข็งกินซะ
อืมแข็ง
อิ่มแล้ว
หึ
ไม่ได้แข็งอะ
มาเบิ่งกล้องหน่อยเจ้าฮะ
เอาไล่แหละออกบ่
น้ำแข็งมีสบอ
บ่มีอะไร
โอ้จะใส่หยังกระดอกกระเดียดแล้วมะเขือเนี่ยบอ
หาหน่วยนะ
ตากินแม่
อร่อย
เอาค่ะกระเท
อันนี้ลาบเท่านี้เขาไม่ได้หมักมะเขือนี่พี่น้องเอ้ยมะเขือผื่นไม่มักเลย
นะขอบ่วงหมกไข่เลย
แก่แบบ
หากับร้านเช้าหาตอนนั้นห้อยคน
เผ็ดบ่
อืม
บ่อสิใส่ไม่เป็นผักนะ
เจดำนอนเทียงนั่นน่ะ
อืม
หืมยีดำนอนเดียงใส่ไปหาร้านชายกันยังวะ
จอนนวสิทันจอนนวสิทันเรา
ไปหาน้องซิตี้
น้องคิตตี้ใช่ปะ
น้องอาร์ตี้ เปลี่ยนเป็นน้องอาร์ตี้
ก็ไปบอกแม่ผูกแคนบ่
บ่
ก็ดีแล้วนี่มันก็เพื่อน
ฟังน้องสิ
ไอ้แหละต้องแค่ไปอยู่คนแหละเดินมา
จังมันไปกวงไปไกลยังเนาะ
การกล้องไปกระบบผัก
มันหมุนอยู่ทางเบิด
เป็นไง
อืมคือว่าแล้วเนาะ
แล้วท่านมาอยู่ตรงอยู่ตรงไหนอะที่ไหนอะ
อืม
เอามาเลยค่ะ
ไป
ฮะ
เมือน
เดี๋ยวใครเลย
ไปแค่ซบมันนี่นะตรงไหนนะที่ไหนที่ไหน
โดด
แคท
เสียมือ
แม่เนี่ยเนาะไปตัวบรรณบ่
ลาบอกแม่น้ำเต็มแล้วบ่
คือบอกไปบอก
ไม่ค่ะเนี่ย
มิมแต่คือบอกปลาดำเอาไปละลายในเป็ดนะเอาไปจนเบิดนะ
ไม่หยัง
เอามันจะมาลงเขาเฮา
มันเอาไปจากโต๊ะส
จ้ะ
โอ้ยพอสองตัว
น้ำในแท่งมันบ่เต็ม
มันเอาไปกับจังหวัดจนจะเบิดบ่จัก
น้ำไม่นอกนี่นะครับ
น้ำน้ำในแท่ง
มีนั่นเต็มแล้ว
เอาพื้นมาแล้วดราม่ายังว่าได้ได้เนาะมันแค่กับแม่น
อืม
คนเบิ่งดราม่าตายยังจนตายคืนย้อนนะคนเบิ่งอะ
สุดท้ายเอาแม่กับลูกเขา
อืม
แต่แล้วมันคนครอบครัวมันก็ดีกว่าคนอื่นได้พี่น้องเว้ย
อีหยัง
เรียนบอกว่าทำแหละ
อีหยังตกลงมา
ด่าเจ๊ดำแหลกล้านหามันบ่ได้อ่านคอมเมนต์
มันอ่านบ่เป็น
อืม
ยกเว้นจะมีคนมาบอกมัน
มันก็บ่ได้รู้สึกดอก
เฮ้ยเขาบ่สุกว่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้หามหูเด้
ผมเจ้าได้บอกให้เปิดเผาว่าจัดให้
เฮ้ยว่าก็เฮ้ยว่าโกแกะโกแกะไปทางไหนเอามาก่อนไปอุ่นก่อนเย็นเลย
อืม
คือบ่ช่วยพริกลงนำ
โอ้ยเอามาใกล้ลูก
บ่เป็นมึงแหละ
ตากเป็นหนังกว่ามะเขือคืนนี่
เอามาใกล้มันเย็นอยู่
มึงแม่ซอยกินในมึงก่อนน่ะ
อืม
หึ
ฮอดบ่เห็นบ่สิ้น
ก็จะให้เห็นอาหารเป็นหลัก
มันแห้ง
ซอยกินมะเขือน่ะ
พี่น้องเพิ่นจังอยากเบิ่ง
ไปสดกันนะ
ลาบเท่านะแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ไม่มักมะเขือก็หมักแข้งนี่
เจ้าเอ้ยดอกมากินบางแห้งแต่ว่าต้องใช้ปากบ่รับรสปานใด
เออมันกินหมด
ออกไหม
เอามาใส่ตู้เย็นมึงจะต้องหาม
เลยเนาะ
จักยังหล่นหล่นลงสะเทียงนั่นเนี่ยเสียงดังตึมหล่น
ฮะโห
แมว
มันเป็นแมวมันมีแมวมา
มันก่อถือใช่แมวมันอยู่
อยู่บ้านน่ะบักอันในหมอนน่ะเฒ่าเฒ่าอยู่ยางมาน่ะเห็นเฒ่าเห็นเฒ่าแล้ววะเดี๋ยวมื้อแรกก่อนอันสิพาเด็กๆไปทำความสะอาด
เออแม่นแต่
เรียกว่า
เฮาเฮาเฮาอะบ่เห็นเนาะบ่เคยขึ้นตะกี้บุญบ้านบุญบ้านน้ำมุงว่าสิไปนอนสุดท้ายบ่ได้นอนซะ
มันน้ำมงบ่มีบุญ
อันยังมาหาลุงนี่ที่เฮ้ย
ตั้งแต่
อืม
ยื้อใส่อยู่ยังไงที่ว่าห่วงที่เขาอีกแล้ว
เราเนี่ยก็เป็นเบิ่งตัวเนี่ยก็เป็นเบิ่งตัว
ยังเข้ามามึงแหละ
เดี๋ยวที่มีหมอดำเด้อก็เลยลืม
หยุดย่องย่องอันนี้ก็บ่ปากได้นี่จ้ะ
กินมะเขือกินมะเขือต่อไปเลยนะ
พี่มีจานเปลี่ยนแหละ
เนี่ยเหรอ
พี่เอ้ย
จะนอนสิบสองสิบสิบเอ็ดห้าสิบ
ถ่ายไปโลดเช้านาทีผู้ดำ
สิบสอง
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เอาคนเบิ่งยังเหงาอ่ะ
แต่ทำไม่ได้กินโดดหรือเปล่า
เลยเหรอ
แซ่บ
ระหว่างอาดามมึงกับกูผัดแสบเฮ้มึงบอกมา
แต่รสชาติคนละรสชาติ
อืม มึงตอบถูก มึงอยู่เป็น
มึงอยู่เป็น
แซ่บคนละอย่าง
มันก็แล้วว่าแล
บ่ได้เลย
อยู่ตอนอาเทนเห็นกินอาเทนเซ่บอกอะไรมา
อยู่กับอาดามอาดามแซ่บอกพอดีเลยมันสิได้ออกจากบ้านมาดิ
พอดีนะอาดัมอยู่กับ
อืม
ได้อยู่อา
เอา
อาดัมมาอยู่กับได้ออกจากบ้านนะ
หมอมินมาหมอมิน
เดี๋ยวจะบอกได้มึง มึงสิตายกับมันน่ะได้เบิ่งมึง
หมอมินมาก็
อย่าลืม
หมอก็บอกแล้วเจ้าเอ้ยว่าเจ้าเฮ็ดบ่แซ่บเลย
ขอบคุณคุณอาครับ
อืม
กินข้าวสิบสามน่ะ
กูทำไมไว้เห็นมึงห่างว่าอ้วนกูสิออกคือกันกูน่ะ
สิตายสิยากอะไรกันนั่นแหละ
อืม
แซ่บอีหลีรอพี่น้องจ้า
กูจะเป็นวิ่ง กูจะดมยาดมที่มึงห่างนะ
หม้อนี้หม้อนี้ก็จะได้ขอลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ดีมีแฮงเบิดสักครู่สักคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
กูพอมันแพ้กันแล้ว อะไรแป๊บหน้า